INN ดารานิวส์
ฮักที่อายนั้นเคยบอก มันก็แค่คำลวงหลอกหลอกให้น้องต้องหลงเสือ เป็นยาฮักให้กับอาย มันก็คือกับดักใจ ให้น้องฮักบ่เหมือนตา ฮักที่อายนั้นเคยบอกฮักที่น้องนั้นเคยให้ มื้อนี้ฝันสลายบ่มีชิ้นดีบ่มีไผนั้นจริงใจ ขอปิดใจไว้จนตาย นับตั้งแต่มื้อนี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการดารานิวค่ะ และเช่นเคยค่ะ วันนี้ทิฟฟี่ก็ได้รับเกียรติจาก 2 ศิลปินสาววัยใสค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการ แต่ว่าจะเป็นใครบ้าง เดี๋ยวเราไปทักทายแล้วก็ทำความรู้จักกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบนิสาข้าวสารแลนด์ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ เบลนิภาดาแกรมมี่โกลด์ค่ะ
ค่ะเรียกว่า2คนนี้เป็นการร่วมงานกันครั้งแรก มีที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้ยังไงบ้างคะน้อง
ต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้นะคะ เจี๊ยบนิสา The Project เขียนหัวใจใส่ทำนองค่ะ
อืม
ต้องขอบคุณไปยังค่ายข้าวสารแลนด์นะคะ
อืม
แล้วก็อาจารย์แดด
อืม
อาจารย์กฤษฎากรอ่อนตาแสงเป็นผู้บริหารค่ายข้าวสารแลนด์นะคะ
ค่ะ อืม อืม
ที่ได้ให้โอกาสเจี๊ยบนะคะ แล้วได้ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็เพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงที่ 4 นะคะ แล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องเบลนิภาดาค่ะ
อืม อืมทำไมถึงเลือกเป็นน้องเบลอะค่ะ
ก่อนอื่นเลยก็เคยร่วมงานด้านอื่นมาก่อนค่ะ
อืม
ก็เหมือนกับว่า ในโปรเจกต์นี้เจี๊ยบก็จะแบบเชิญพี่ๆน้องๆที่เคยแต่งเพลงให้หรือร่วมงานกันแบบทางอื่นมาแล้วอย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยแบบ เห็นแบบ เหมือนเรามีโครงไว้อะค่ะพี่
คุณอืม
แล้วก็เลยแบบได้แบบเชิญน้องเบลมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เคยทำงานร่วมกัน แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกันก็เลยแบบดึงน้องมาแบบเฮ้ย
อืม อา
ลองดูอย่างเงี้ยค่ะว่าอยากทำด้วยค่ะ
เออน้องเบลพอได้รับเชิญมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องรู้สึกดีใจค่ะ
อืม
เพราะว่าได้มีโอกาสมาร่วมในโปรเจกต์ดีๆแบบนี้
อา อืม
โปรเจกต์สุดพิเศษ แล้วก็ผลงานเพลงฮักหลอกๆนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ถือว่ามีกระแสตอบรับที่ดีมากๆใน
ค่ะ อืม
The Project นี้นะคะ
อืม ค่ะ
ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยค่ะ
อืมล่าสุดยอดวิวจะทะลุล้านแล้วนะใกล้แล้วอีกนิดเดียวเป็นยังไงบ้างคะคนแต่ง
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็แอบไปอ่านคอมเมนต์แฟนๆนะคะ
อืม
FC อย่างเงี้ยเหมือนน้องเบลแล้วก็จะเฮ้ยแบบไม่เคยเห็นพี่เจี๊ยบร้องเพลงดีใจจังเลยอย่างเงี้ยก็แอบปลื้มในใจค่ะแฟนเพลงเขา
อืม อืม อืมอย่างน้องน้องเบลเองมาร่วมงานกับพี่เขาจริงๆจังๆครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกได้เลยว่าพี่เจี๊ยบเนี่ยเป็นคนสนุกสนานค่ะ ก็คือเป็นคนเฮฮาอยู่ด้วยแล้วมีความสุข
เออ อืม
แต่ก็อาจจะมีโลกส่วนตัวสูงนิดนึง ก็เป็นแบบมีโลกส่วนตัวสูงก็คือชอบอยู่คนเดียวก็แต่งเพลงของเขาหนูก็เข้าใจ
เออ อืม
แต่ก็สนุกสนานดีค่ะ
อืมอย่างเรามีโอกาสเล่าเรื่องราวชีวิตให้พี่เขาลองแต่งให้บ้างไหม
เพลงที่พี่เจี๊ยบช่วยแต่งก็คือย่านรถไฟชนกันใช่ไหมคะ
เออ
ไม่ใช่
เพลงอะไรนะ
เพลงที่ ช่วยแต่งน่าจะเป็นเพลง
อ๋อถ้าบออยากเป็นโควิด
ใช่
เออทำไม
<laughs> ห
<laughs>
ถึงเป็นเพลงนี้คะมันเป็นเนื้อหาประมาณไหนยังไงเอ่ย
ลง ก็ช่วงนั้นนะคะเหมือนอยู่ในช่วงโควิดแล้วทีนี้
อืม
น้องเบลก็เลยเกริ่นหัวเรื่องขึ้นมา
ใช
อืม่
แล้วทีนี้ก็เลยแบบแบบช่วยน้องแต่งอย่างนี้ค่ะให้จบเพลงก็เลยแบบเป็นเพลงน่ารักน่ารักสนุกสนุกดีค่ะ
ค่ะ ขอสักท่อนหนึ่งได้ไหมมันประมาณไหนยังไงคะ
ได้ค่ะ ถ้าบ่อยากเป็นโควิดมาใส่ชีวิตกับเฮาเด้อสัญญาสิดูแลเธอสิฮักเธอจนฮอดมือตายประมาณนี้ค่ะ
โอ้ยสนุกมากเนาะได้ปล่อยไปแล้วหรือว่าเป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับเพลงนี้
ปล่อยไปแล้วค่ะ ก็ถือว่าดีพอสมควรอยู่ค่ะ
อืม อืมอะอย่างเราเองในฐานะคนแต่งเพลงมาให้ศิลปินที่มีชื่อเสียงหลายคนแล้วมาถึงตรงนี้เพลงนี้ของเราเพลงฮักหลอกๆเนื้อหามันประมาณไหนยังไงคะ
ค่ะ สำหรับเพลงนี้นะคะเพลงฮักหลอกๆเป็นประมาณว่า เหมือนในช่วงวัยรุ่นดีกว่ามันเหมือนจะอกหักมากแต่ก็ไม่เท่าไหร่เหมือนแบบเป็นการแบบ
อืม
เชิดเชิดยังไงยิงๆแบบว่า
เขามา
เออ
เธอไม่รัก
หลอกเราแต่เราก็ไม่ได้แคร์อะไรแค่นี้เรื่องแค่
สะบัดบ๊อบ
ประมาณนี้ค่ะ
นี้ใช่ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
เออแล้วเนื้อหามันค่อนข้างเป็นเพลงที่สนุกสนานเหมือนกันเนาะ ถ่ายทำเราสนุกสนานกันแค่ไหนประมาณไหนบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าในกองถ่ายก็ทั้งวันนะคะ
เต้นเต้นจนเหงื่อออกเลยค่ะทั้งวันหน้านี่แบบมัน
เอออย่างเวลาเราแต่งเพลงเองส่วนมากเราได้แรงบันดาลใจหรือว่าเอาแบบเนื้อหาเพลงมาจากไหนอะคะ
<laughs> เอาไปทอดไข่ได้เลย
ก็ส่วนหนึ่งเลยก็ เหมือนโปรเจกต์นี้นะคะพูดถึงก่อนว่าโปรเจกต์นี้ทุกๆศิลปินเจี๊ยบก็จะมีโครงมาก่อนโครงแล้วก็ดูว่าบุคลิกแบบจุดเด่นของแต่ละศิลปินเราก็หยิบตัวนี้ตัวนี้มาแล้วก็มาใส่เพลงเหมือนเพลงนี้นะคะที่แบบทำกับน้องเบลเงี้ยก็มีความรู้สึกว่า
อืม อืม อืม
จุดเด่นของเพลงนี้ก็คือ
เป็นความขี้เล่นด้วย
เหมือน
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็แบบว่า
แบบว่าสนุกสนานสายแดนซ์ประมาณนี้
ประมาณว่า ความรักอะไรแบบนี้แบบวัยอย่างนี้วัยใสอย่างเงี้ย
อา
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยเลยค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะแต่งเพลงประมาณแบบว่าแนวความรักสนุกสนานมีแบบแนวอกหักแบบว่าดราม่าอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ก็มีเยอะค่ะก็มาจากชีวิตจริงบ้างจากเพื่อนรอบข้างบ้างเงี้ยค่ะ
อืม เออ แสดงว่าเวลาเราแต่งเราก็อินเหมือนกัน
ค่ะก็นิดนึง
ร้องไปด้วยอินไปด้วยไหมคะ
ค่ะก็นิดนึงบางทีก็มีไกด์นะคะเพลงใจสั้นบ่พอแฟนเก่าที่เป็นเพลงช้าแล้วก็มีความรู้สึกว่าน้ำตาไหลในตอนที่แต่งด้วยเพลงนี้
เออ โอ้โห หลังจากโปรเจกต์นี้เรายังจะมีเพลงหรือว่าอยากจะแบบได้ featuring กับศิลปินคนไหนในดวงใจของเราอีกไหม
อันนี้นะคะต้องติดตามนะคะ
อืม
ฝากติดตามแบบผลงานเจี๊ยบด้วยนะคะในปีหน้าว่าจะเป็นยังไง
ปีหน้าเลยเหรอปีนี้หมดแล้ว
ปีนี้ก็โปรเจกต์นี้ก็อาจจะมีซอกแซกมาบ้าง
อ่
ค่ะ
ต้องอุบไว้ก่อน
า อ่ะอย่างน้องเบลเองล่ะคะจะมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามหลังจากนี้อีกไหม
ของเบลก็จะมีซิงเกิลที่จะปล่อยเร็วๆนี้นะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็คือผลงานเพลงพร้อมเพย์ค่ะ
อืม
เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในวัยแบบในสถานะแอบชอบประมาณนี้ค่ะ เป็นจังหวะสนุกสนานอีกเช่นเคย
เหมือนเดิมจะมีท่าตรงท่าเต้นอะไรให้แฟนๆเต้นตามไหมคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะ คันแม่นใจโอนได้คือพร้อมเพย์น้องสิโอนสิเทให้เบิดตัก คนตาหักหักหักโอ้ยบ่ให้น้องมักได้จังใด เป็นตาสั่งคักกะดอ บอกได้เลยนอน้องพร้อมใจ ประมาณนี้ค่ะ
เป็นเพลงมันๆสนุกสนุกจะได้ฟังกันแบบเต็มๆเมื่อไหร่ยังไงดีคะ
ใช่ค่ะ วันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
อืมอ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ทั้งน้องเบลน้องเจี๊ยบฝากผลงานเพลงฮักหลอกๆรวมไปถึงในช่วงท้ายของรายการเราจะได้ร้องกันสดๆด้วย
ค่ะ ค่ะสำหรับเพลงฮักหลอกๆนะคะ ก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube ข้าวสารแลนด์นะคะ
อืม
แล้วก็ แอปฟังเพลงทุกแอปพลิเคชัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจี๊ยบนิสากับน้องเบลนิภาดาด้วยนะคะ
ใช่ อ่ะน้องเบลค่ะ
ค่ะเบลก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามผลงานเพลงฮักหลอกๆด้วยนะคะ ในช่อง YouTube ข้าวสารแลนด์นะคะ ฝากกันเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทางน้องเบลแล้วก็น้องเจี๊ยบนะคะที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราในรายการดารานิวในวันนี้แต่ว่าก่อนที่จะจากลากันไปแน่นอนค่ะตามคำสัญญาเดี๋ยวเราไปฟังเพลงสดๆจากทางน้องเจี๊ยบแล้วก็น้องเบลในผลงานฮักหลอกๆนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฮักที่อายนั้นเคยบอกมันก็แค่คำลวงหลอกหลอกให้น้องต้องหลงเสือเป็นยาฮักให้กับอายมันก็คือกับดักใจให้น้องฮักบ่เหมือนตา
คำว่าคิดฮอด คำว่าหักแฮงคำว่าหักหลายสุดท้ายแค่คำตัว มันคือยาพิษ เฮ็ดให้ชีวิต ต้องตรอมใจตายบ่ฮู้โต
สร้างตัวสร้างเป็นแล้วก็มาสร้างว่าสร้างเฮ็ดไปทั่วแท่นอคนนะสร้างมาตัวสร้างมาต้มจนเปื่อยจนว่าบนหูเหมือนตาบ่ฮักเจ้าดอกนะ
ฝันที่คิดว่าอายนั้นคือเจ้าชายยื่นดอกไม้ให้ ขอแต่งงานคือสิบ่แมนแหวนเพชรที่น้องฝันไว้ มื้อนี้ฝันสลายอายไปให้ผู้อื่น
ฮักที่อายนั้นเคยบอกมันก็แค่คำลวงหลอกหลอกให้น้องต้องหลงเสือ เป็นยาฮักให้กับอายมันก็คือกับดักใจให้น้องฮักบ่เหมือนตา ฮักที่อายนั้นเคยบอกฮักที่น้องนั้นเคยให้มื้อนี้ฝันสลายบ่มีชิ้นดี บ่มีไผนั้นจ งใจ ขอปิดใจให้จนตาย นับตั้งแต่มื้อนี้ สร้างตัวสร้างเป็นแล้วก็มาสร้างว่าสร้างเฮ็ดไปทั่วแท่นอคนนาสร้างมาตัวสร้างมาต้มจนเปื่อยจนว่าบ่รู้มือแต่บ่ฮักเจ้าดอกนะ
ฝันที่คิดว่าอายนั้นคือเจ้าชายยื่นดอกไม้ให้ ขอแต่งงานคือสิบ่แมนแหวนเพชรที่น้องฝันไว้ มื้อนี้ฝันสลายอายไปให้ผู้อื่น
ฮักที่อายนั้นเคยบอก มันก็แค่คำลวงหลอก หลอกให้น้องต้องหลงเสือ เป็นยาหักให้กับอาย มันก็คือกับดักใจ ให้น้องหักบ่เหมือนตา
ฮักที่อายนั้นเคยบอกฮักที่น้องนั้นเคยให้ มื้อนี้ฝันสลายบ่มีชิ้นดี บ่มีไผนั้นจริงใจ ขอปิดใจไว้จนตาย นับตั้งแต่มื้อนี้
สร้างตัวสร้างเป็นแล้วก็มาสร้างว่าสร้างเฮ็ดไปทั่วแท่นอคนนาทั้งมาตัวทั้งมาต้มจนเปื่อยจนว่าบ่รู้มือแต่บ่ฮักเจ้าดอกนะ โอเคค่ะ
INN Dara News.